สวัสดีครับ กระผมเด็กชายธนเดช ศรีแพงแสน ขอนำเสนอบัตรถวายพระพร หัวข้อเทิดไท้สดุดีพระพันปีหลวง เนื่องจากกระผมเกิดมิทันชมพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวง คุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟังว่าท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณกับประชาชนชาวไทยมากมาย ทรงอุทิศพระปัญญา พระวรกาย และพระราชทรัพย์ ด้วยวิริยะอุตสาหะอย่างยิ่งในการทำนุบำรุงชาวไทยให้อยู่ดีกินดี โครงการอนุรักษ์ด้านศิลปวัฒนธรรม เช่น มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพพิเศษในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ มีหลากหลายสาขา เช่น การปั้น การทอ การจักสานผ้าไทย เป็นต้น ด้านการอนุรักษ์โขนทรงฟื้นฟูสืบสานศิลป์แผ่นดินคือโขนพระราชทาน ลักษณะของบัตรถวายพระพรประกอบด้วยภาพและคำอวยพระพรรวมห้าหน้า ดังนี้ แผ่นแรกด้านหน้าเป็นรูปพระราชกรณียกิจสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวง แผ่นแผ่นแรกด้านในเป็นดอกมะลิซึ่งกระผมตั้งใจระบายสีเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ แผ่นที่สองเป็นคำถวายพระพรมีใจความดังนี้ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เนื่องในวโรกาสมหามงคลคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีพันปีหลวง ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน พระผู้ทรงสถิตทั่วทุกครัวเรือน เสด็จเยือนเถื่อนป่าธาราขวาง ขจัดทุกข์บำรุงสุขทุกถิ่นทาง ทุกก้าวย่างต่างเหงื่อเพื่อผองชน พระบรมราชินีนาถสิริกิติ์ทะดั่งเทพสถิตทุกแห่งหน ขอทรงพระเจริญยิ่งมิ่งมงคล เป็นมิ่งขวัญปวงชนชาวประชา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าเด็กชายธนเดช ศรีแพงแสน ประถมสามทับหนึ่ง เลขที่สิบห้า โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษา แผ่นที่สามเป็นภาพพระราชกรณียกิจในงานโขนพระราชทาน แผ่นที่สี่เป็นภาพโขนพระราชทาน ท่านทรงอนุรักษ์ ขอบพระคุณครับ